บ่อยากสิเว้าเลย สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลูกๆหลานๆทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ มาแล้วจ้า <laughs> มาแล้วจ้า ยายหนิงกินเรียบแซ่บคักมาแล้วจ้า มารายงานตัวแล้วจ้า ก่อนอื่นเด้อจ้าเด้อ ยายหนิงก็สิขออนุญาตกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมคลิปยายหนิงเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ใกล้แล้วจ้า <laughs> ใกล้แล้วจ้า ใกล้ 1,000 ซับแล้วจ้า ยายหนิงขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ บ่มี FC ก็บ่มียายหนิงมื้อนี้จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า มาจ้ามา มื้อนี้ลูกสาวจัดให้อีกแล้วจ้า ลูกสาวจัดให้อีกแล้วจ้า ลูกสาวจัดให้อีกแล้วจ้า มื้อนี้จ้า ถ้าได้ยินเสียงอิหยัง ยายหนิงต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ลูกสาวจัดให้อีกแล้วจ้า ก๋วยจั๊บญวนจ้า ก๋วยจั๊บญวนคือเก่าจ้า เห็นบ่จ้า เดี๋ยวยายหนิงเอาออกก่อน ชามบักใหญ่หนึ่งจ้า ชามบักใหญ่หนึ่ง มาพร้อมกับนี่จ้า แนวแอ้ม สมัยยายหนิงอยู่อุบลจ้า มีก๋วยจั๊บก็ต้องมีปาท่องโก๋คู่กันคู่กันจ้า สิ่งที่พลาดบ่ได้จ้า คือเก่าจ้า ไล่ไวรัสจ้า ไล่ไวรัสจ้า บักกระเทียม บักพริก โห ขึ้นหัวดังดีๆเด้อ นี่จ้า มาด้วยพร้อมผักสดจ้า ผักชีลาวจ้า ใบโหระพาจ้า ต้นหอมจ้า มาจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า ก่อนที่จะมากินก๋วยจั๊บกับยายหนิงเด้อจ้าเด้อ คือเก่าจ้า คือเก่า อย่าลืมเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ที่แน่ๆ อย่าลืมกดติดตาม และที่แน่ๆ ก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ยายหนิงแหน่เด้อจ้าเด้อ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆไปของยายหนิงจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้า สั่นกระดิ่งบ่จ้า กิ้งกิ้งกิ้ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปจ้า มาจ้า แซ่บๆนำกัน ยายหนิงมีหยังเซอร์ไพรส์จ้า มา ปรุงเครื่องเลยจ้า เว้าหลายอืดหมดละจ้า โอ้ย อีหยังบัดนี้ บ่วงบ่ ป๊าดติโธ่ ยายหนิงคือสิปรุงได้ เอาละจ้า ยายหนิง โอ้ย ปะโธ่ แต่ยายหนิงมักส้มจ้า เอาก่อนเด้อ เอาก่อน เดี๋ยว โอ้ย
จ้า บักพริกยายหนิงมักเผ็ดจ้า
บักพริกบ่ นี่จ้า
บักพริกเผาจ้า บักพริกเผาจ้า ยายหนิงบ่ใส่น้ำปลาเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวก่อน มีโลโก้เพิ่นบ่ เดี๋ยวยายหนิงสิโดน เดี๋ยวนะ ยายหนิงมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ ยายหนิงมักแนวนี้เด้อจ้าเด้อ ของมักแนวนี้ นี่ ของมักจ้า ของมัก ของมักจ้า ยายหนิงบ่กินน้ำปลาจ้า เขาเอิ้นอีหยังจ้า แนวแซ่บๆของยายหนิงจ้า ขาดบ่ได้จ้า ปลาแดก ปลาแดกจ้า เห็นบ่จ้า แซ่บๆนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวก่อน นี่มันสิเค็ม โอ้ย เว้าไปกลืนน้ำลายไป เดี๋ยวก่อนเด้อจ้าเด้อ ยายหนิงวางไว้ก่อน ยายหนิงขออนุญาต โอ้โห เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า โอ้ย คือหอมย้วยๆแท้เนาะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อจ้าเด้อ เว้าหลาย มันอืด โอ้ย ตายแล้ว ปาติโท เดี๋ยวก่อน สับก่อน ปาติโท เห็นบ่จ้า ก๋วยจั๊บญวน มีเลือด มีกระดูกหมู มีบักไส้กรอกรมควัน เฮามักอีหยังเฮาก็ใส่โลดจ้ะ มันบ่มีของตายโตจ้ะ ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง ไม่มีอะไรที่ตายตัวจ้ะ มันอยู่ที่เราชอบจ้ะ
บ่วงหนึ่งจ้ะ
มันอยู่ที่รส
บ่สะใจ บ่นัว บ่นัว แซ่บๆไปนำกันจ้ะ ฝีมือลูกสาว อร่อยจุงเบย ละมุนลิ้นมาก เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมจ้ะ เอาหยังมาแลกก็บ่ยอม วินาทีนี้ อีหลี แซ่บๆไปนำกันจ้า อื้อหือ บ่อยากสิเว้า บ่อยากสิเอื้อนเอ่ย แซ่บแซ่บ ฝีมือลูกสาว แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บว่า เคยกินอยู่บ่จ้า เอฟซี มืดอยู่บ่ ถ้ามืดยายหนิงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ โอ๊ย ยายหนิงขอโทษจ้ะ เห็นสายเตียว สายเตียว แซ่บๆไปนำกันจ้ะ มืดอยู่บ่จ้า โอ้ย ก๋วยจั๊บญวนจ้ะ ก๋วยจั๊บญวน บ่อยากสิเว้า เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ สูตรยายหนิง ยายหนิงขาดบ่ได้จ้ะ ปลาแดก แซ่บแซ่บจ้ะ แซ่บๆไปนำกันจ้ะ เลือดจ้ะ เลือด ไส้อ่อน กินอิหยังนี่ต้องมีผักจ้ะ ป๊าด ปานเด็กเปิดฮอทดอกจ้ะ ฮอทดอกรมควัน กินบ่ปากเลยนี่ หนิงขอโทษด้วยจ้ะเด้อ แซ่บๆนำกันจ้า แซ่บๆนำกันจ้า แซ่บหลาย ฮอทดอก เลือด ฮอทดอก อร่อยจนหยุดไม่อยู่จ้า มีเสียงอีหยังยายหนิงขอโทษขออภัยแหน่เด้อจ้าเด้อ ลูกหลานเต็มบ้านจ้ะ หมาเต็มบ้าน แซ่บแล้ว ฮอทดอก กระดูกอ่อนจ้ะ กระดูกอ่อน กระดูกหมูอ่อน
หนิงขอโทษเด้อ แสดงกิริยาอาการอิหยังบ่สุภาพขอโทษเด้อ ลืมทิชชู่ ลืมภาชนะจ้ะ แซ่บแซ่บ บักกระเทียม บักพริกกะเหรี่ยง บ่ได้สิเว้า ขึ้นหูดังดีดี หนิงมักกินเผ็ดๆจ้ะ หมูยอ เห็นไหมจ๊ะ ไส้อ่อน สูตรอิหยังมันบ่มีตายโตดอกจ้ะ มันอยู่ที่เฮาชอบอิหยัง นี่จ้ะ ไส้อ่อนจ้ะ มันอยู่ที่เฮาชอบอิหยัง เฮาใส่ไปโลด เลือด เห็นบ่จ๊ะ พุ้นน่ะเลือด เห็นบ่จ๊ะ ฮอทดอก เอาหยังมาก็บ่ยอม บ่ยอม ปลาแดกนัวๆ นงนัว นงนัวอีหลีจ้ะ ปลาแดกนัวๆ บ้านยายหนิงกินแต่ยี่ห้อนี้จ้ะ แซ่บแซ่บ บางเทื่อบ่มีหยังกิน ปลาแดกคลุกข้าวจ้ะ คู่ครัว คู่ครัวบ้านยายหนิงจ้ะ ปาท่องโก๋ แซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย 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 แซ่บแน่ แซ่บว่า แซ่บคักๆ แซ่บๆนำกันจ้า แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลอ เทิงเผ็ด เทิงแซ่บ เทิงไห้ เทิงย้อย <laughs> ทุกแนว <laughs> แซ่บๆนำกันจ้า แซ่บๆนำกันจ้า ขออนุญาตแป๊บนึงเด้อ โอ้ย ยังลืมกระดาษทิชชู่มา คลิปนี้ยายหนิงขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ยาวแน่เด้อจ้ะเด้อ หมดบ่ หมดบ่ เบิ่ง ยายหนิงสิหมดบ่
ข้าวเช้า ข้าวเว็น ข้าวแลง รวมกันเลยจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ ยำแข้วเจ้าของ โอ๊ย ลืมกระดาษทิชชู่ ลืมภาชนะ จะแม่นฟ้าว หิวหลาย มา ไส้อ่อน แซ่บๆ มันขนาดจ้ะ เห็นบ่จ๊ะ มา ยายหนิง ยายหนิงกินก็บ่เหลือเสือก็บ่ยั่ง กินเรียบคักๆ มา แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บว่า แซ่บอีหลีเหรอ บ่มีอิหยังสิเว้านอกจากคำว่าแซ่บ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  แซ่บคัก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  เพิ่นว่า เพิ่นว่าคือยายหนิงเด้อ มา คำใหญ่ตาเหลือก <laughs> คือเก่าแหละจ้า ถ้ายายหนิงเห็นอาการบ่สุภาพ สงสัย สงสัยอยู่ ยังสงสัยอยู่ โอ้ย เดี๋ยวลูกสิเสียใจ เกลี้ยงตับ เกลี้ยงตับโลด เดี๋ยวลูกสาวสิเสียใจ โดนๆได้กินเทื่อนึง ก๋วยจั๊บญวน เอาเด้อจ้า ยายหนิงก็กินหมดแล้วจ้าเด้อ ก๋วยจั๊บญวน ฝีมือลูกสาว แซ่บๆ แซ่บๆ แซ่บจ้า แซ่บบ่แซ่บ เบิ่งจานเด้อจ้า เบิ่งถ้วยเด้อ เอาละจ้า คลิปนี้ยายหนิงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อ ยายหนิงคือเก่าจ้า ยายหนิงขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ที่สละเวลาอันมีค่ามีประโยชน์มาเบิ่งยายหนิงกินก๋วยจั๊บญวนคลิปนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า คือเก่าจ้า คือเก่า บ่มี FC ทุกคนที่สนับสนุนยายหนิงก็บ่มียายหนิงวันนี้จ้า 1,000 ซับแล้วเด้อจ้า
อย่าลืมเด้อจ้า รักยายหนิง สิตนยายหนิงเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมจ้า อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe ที่แน่ๆ อย่าลืมกดติดตาม และที่แน่ๆ อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ยายหนิงแด่เด้อจ้าเด้อ กิ้งกิ้งกิ้ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปของยายหนิงจ้า โอเคจ้า ยายหนิงขออนุญาตลาตัวและหัวใจไปก่อนนะจ๊ะ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า รักทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย